ต่อไปแล้วต่อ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 ไปไหนวะไหนเนี่ยเออนะเจอเออนะเจอเออเออ
อุ้ย
พี่เดินออกไปดูเดี๋ยวนี้เลย มีใคร
เออเออ
มีใครมาดูแต่พี่ปิดหน้าต่างประตูจริงๆเนี่ยทำไมทำแบบนี้ฮะฉันเป็นผู้หญิงนะฉันอายเขาพี่ห้ามสักที
โอ้ เออจ้าจ้าจ้าเดี๋ยวพี่ไปดูให้ เออ เออจ้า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 
โอ้ยจะหมดลมอยู่แล้ว
โอ้
แหมดูดูอยู่บ้านมันไม่พูดเลย สงสัยมันจะเก็บกดมาเล่นลิเกมันพูดไม่หยุดเลย นี่เดี๋ยวพี่เอาไปดูให้นะจ๊ะไม่ต้องห่วง
เอ๊ะ
ออกไปดูเลย
นะจ๊ะเดี๋ยวพี่จัดการให้ไม่รู้ไอ้เด็กแถวนี้เนี่ยมันทะลึ่งตึงตังอะไรขนาดนี้ผู้หลักผู้ใหญ่เขาหยอกกันไอ้เป็นเด็กเนี่ยไม่ว่ากลัวจะเป็นพวกคนแก่นะสิ
นั่นน่ะสิ
ดีนะกูยังไม่ถึงหกสิบ แม่ถ้านั่นโดนกูคนเดียวมึงต้องทำใจ ไอ้ไอ้นาย นี่แหละผู้หญิงเป็นไงทุกคนมึงเชื่อกูนะ นี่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 ยังนี่ยังแค่ลูกคนเดียวนั้นเนี่ย
ฮะ
ถ้าลูกสองคนมันด่ามึงยังก็พาชีกูจริง
จริงเหรอ
อ้า มึงมึงพูดไหมมึงไม่มีประสบการณ์
ไม่มีก็ยังไม่เคยมีลูกกับเขา
นี่นี่นี่กูได้มาจะกี่เมียแหละคือกันหมด
เออ เป็นยังไง
ผู้ผู้หญิงนี่ผู้หญิงนี่จิตสติเต็มแต่ตอนยังไม่ได้ผัว
เออ
พอได้ผัวปั๊บมีลูกปุ๊บนี่จึงเคลื่อนทุกคนเลยกูสังเกต
อะไรเคลื่อน
ว้าวก็ประสาทนี่แหละเว้ย มึงเจ๊ไหลเคลื่อนเรามึงมึงว่าผู้หญิงนี่ทำไมมันจะไม่นั่น ทำไมจะไม่เคลื่อน
นี่เดี๋ยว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 
เอา เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
เดี๋ยวหาอาวุธก่อน
ผู้หญิงนี่มันจะเป็นแบบนี้ ศึกใหญ่ของลูกผู้หญิงคือการคลอดลูกศึกใหญ่ของลูกผู้ชายคือการเป็นทหาร
อืม อืม
แม้มึงว่ากว่าที่ออกได้แต่ละคนบอกก็กระเบงไปแล้วอีกคนนี้ก็ คนนี้เส้นประสาทเนี่ยเขาเรียกว่าไฟมันช็อตไงต่อสายพิษ ใครกูก็เห็นก็เมียกูแหละ โอ้ยตอนไหนกันใหม่ๆเนี่ยปั๊บตอนไม่มีลูก
เป็นยังไง
ว่าพูดไม่มีให้ช้ำเลยว่ะ
พูดดีมากค้าขา
โอ้ เรียก
หนู
เรียกกูเรียกกูนี่พิธี
ป้า
นี่สมมติกูนั่งไกลๆเนี่ยตอนนี้
เอาไม่ได้เรียกป้าเหรอ
เฮ้ยนี่เราตอนสมัยแต่ก่อนตอนนี้เรียกว่า
<laughs>
สมัยแต่ก่อนพิธีพิธีนั่งอยู่ไกลๆเนี่ยตอนได้กันใหม่ๆนะพิธี มากินข้าวมา
อืม
หาไว้แล้วอย่าจะนานหลายเดี๋ยวมันจีเย็น หวานนะเย็นบางทีกูก็เดี๋ยวจะผีหลอกมันเย็น
พูดจาเพราะขนาดนั้นเลย
เออกูไม่มาจากที่ก็พูดเนี่ยยังไม่ได้ถอนนี่
เออ
ไปเอาไปจะขวดหน่อยหนึ่งได้ที่ไปจ่ายให้
คนเมื่อก่อนกินเหล้า
เออก็สี่สิบเนาะสมัยแต่ก่อน
เออ เออเออ
คันนี่คันนี่สมมติไปทำงานมันเหนื่อยๆคือกันโอ้ยเสือพงเสือผาเนี่ยกูถอดไว้ไกลๆเนี่ยเก็บใส่กระตาผาแล้วก็พูดอู้เหนื่อยนี่พี่นี่อาบน้ำไปเดี๋ยวค่อยมากินข้าว โอ้ยพูดเพราะแต่ไอ้ตอนใหม่ๆคันนี้พ่อลูกสองเด็ก
เป็นยังไงล่ะ
ว้าย จักไม่เคยด่าก็ด่า ดีจักเมไปจำใครมาด่า กูนั่งอยู่ไกลๆดูมันไม่พิธีเนี่ย ตะโกนเลย เฮ้ย
ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
มึงที่จะหาไม่เขาเนี่ยนะ
เอ้า
แจ้งออกไปไกลทำคนคุกอะไรต้องนั่งส้มโม ไอ้ไม่มีหัวคิดมันวะ กูก็สวนมาเด็กกูคิดว่าทำไมกูจะได้จะขวดน้อย มันก็ว่าจะหาเข้าไป มันไม่ว่าให้ไปเซ็นเด้จะหาเข้าไปเรานั่นจะหายแม่งตั้งแข็งตายซะ
เออ
อีอันไว้แข็งคนแม่งไม่แข็งหรอก
อะไรอะไรอ่ะ
ส่วนตีนละมันแข็ง มึงก็แจกกูบอกกันทุกอย่างน้องกูนึกเอาอย่างมึงเหรอ
ก็ฉันไม่รู้เนี่ยอะไรแข็ง
นั่นเนี่ยโอ๊ยมึงไงกูไปทำงานทำการมาคือกันเสื้อผ้านะเลยกูก็ถอดถอดไว้บอลเก่าแหละไม่เคยไปเดินเก็บมันใส่ตะกร้าเดี๋ยวเดินพูดเลยปัดแปดปัดแปดคนแม่งใหญ่จิตใจลูกตั้งสองคนแล้วไอ้แค่กระตาพาคนแม่งก็เดินไปถึงถอดทิ้งถอดขวักไม่ใส่มึงก็จะใส่
เออ
มันเตะเก่งกูลงมา กางเกงกูก็ไปขึ้นนกเลย แนวขามันกางออกไก่ นึกว่าจะกาลง ไก่มันตื่นเก่งกู และและจากเสื้อผ้าคือกันไม่เคยให้กูสักมันก็ใช่ดิ โอ้ยกูเมื่อกี้กูก็อิ่มก็มันคือกันคันนี้ไอเอ็งหาเลี้ยงมันน่ะฟาดกันลูกใหญ่ลูกโตไม่เคยว่ากูดีเด้ ว้ายวันนั้นก็มึงเอ้ยไปทำงานก่อน
ทำไมไม่เคยว่าดีเลย
หุงข้าวอย่างนี้ก็ไปวันนี้กูจะไปทำงานเขา
เออ
ไอ้เอ็งก็ผัวเนี่ยแหละคือยังก็แม่งทำคือเอ็งเป็นศัตรู วันนี้กูจะไปทำงานเขา เอากระถางเขาไปจะหาอะไรมาแล้ว มึงอยู่บ้านวันนี้มึงหุงข้าวนั่นนะมึงว่ะ เสื้อผ้ามึงก็ซักว่ะไม่ต้องใช้เครื่องปั่นซักมือว่ะ ค่าไฟมันแพง มึงรู้ในรัฐบาลก็ให้จ่ายจ่ายจ่ายก็ไม่ฟรีไม่ฟรีมันบอก นั่งตีเอามันบอกกูนะ
ลักษณะพวกขำๆนี่สงสัยด่าผัวแบบนี้
เอาเอาเอามันจริงๆมันเรื่องจริง
นี่เรื่องจริงเลยใช่ไหม
เออ
เฮ้ย
ไป วันนี้กูจะไปทำงานเขา
เดี๋ยว หลงคุยตั้งนาน
กินแล้วกินแล้วก็คุณหมานะมึงมันบอก
นี่
จะหาตะปาตัวของมันบอก มันมันเริ่มดึงกูไปปนกับหมาลุง ว้ายอีกคันนี่ไอ้เมียเนาะกูแต่งมาเป็นเมียไม่ใช่กูแต่งมาเป็นแม่กูไทยกู
เออ
ทุกวันนะเขากูไม่ทำแต่กูหนาเมือนกูก็เดินใช้ กูก็เดินไปแม่เดินตามไปด่าคือยังกูเป็นลูกมันเนี่ย กูบอกว่านี่มึงจะไปไหนนั่นกูบอกกูซักผ้ามึงจะรีบไปไหนนี่กูเขาจะข้าวอ่ะวายกูก็หันมาใส่เลยแล้วตะโกนใส่เลยกูโมโห
หนีไม่พ้น ว่าไง
กูจะไปซื้อฟ้า อีนาสองสุดเด็ด กูคว
ดูดู นึกว่ามันจะเก่ง
โมโหหลาย โมโหหลายแหมพอกูด่ามันรู้ว่ากูเอาจริงหนาหนาจืดมันพอกูเห็นเมียหนาจืดกูกระโดดถีบสองตีนลมฝุ่นก้ม
ทำไง ถีบเมีย
ถีบจักรยาน เอาไปขำพันผู้ไปที่กดแม่ แม่พอเห็นกูล้มแนวมันจักรยานลูกแล้วมันต่ำพอกูถีบหัวเข่าไปหัวหัวเข่าไปดุนเห็นกูล้มปุ๊บ
เออ
พอกูล้มปั๊บเมียกูตามไปเลยจอบนะจอบก็ว่าไปตีกูกูยกจักรยานได้เท่านั้นแล้ว
ยกตีเมีย
วายไปถีบระยะดู ถือจักรยานลูกไปถีบ
นี่เก่งไม่จริงนี่หว่า เอา
อะไรวะ
เอาโดนเขาแล้วหนึ่งคน
มา จะหาจะปากจะของคุณหมาแต่มึง วายเรื่องจริงเนี่ยเพราะงั้นเดี๋ยวฉันถ่ายเมียเรื่อยเนี่ยฉันเคยสนใจนี่ วายเองน่ะเฮ้ยกูเรียกมันน่ะตักตักไงกูไม่ไม่รู้เป็นหาอะไรเลย ได้เมียคนไหนกูก็เรียกพ่อพ่อ เรียกหนูหนูหนู พอลูกสองคนมึงเชื่อไหม
เรียกว่าไง
แม่งปล่อยเฮียกินหนูกู ทำไมมันก็ไอ้เฮีย ทำไมมันทุกใจไอ้เฮีย มันด่ากูไอ้เฮียไอ้เฮียกันดิหนูหนูกูน่ะที่เรียกเมียเฮียมันกินเดี๋ยวเนี่ยมันลงบาลไม่ได้
โอ้สงสารหนูเนาะ เออ
ทุกวันนี้กูกินเขาก็เฮียเดี๋ยวกู
โอ้ยอย่างนี้ฉันไม่มีเมียดีกว่า
นวดแต่จะเอาเรื่องมันจะปักไง
โอ้โหโหดอีกแล้ว
เดี๋ยว โอ้โทษโทษ
เฮ้ยระวังหน่อย
โทษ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 โอ้ยพอจีนจีนลงเลื่อนไม่ตกใส่หัวดังปุ๊บ
เออ ไม่ตั้งใจไม่ตั้งใจนะครับ
แม่ ตั้งใจเลยเลยกู เตะกูถึงก็คักคัดเลยว่าขนาด ระยะนี้มีแต่ขี้เมามาพัวพันชีวิตเป็นไงวะ พอจะได้ดีบ้างไม่เคยได้ดีแม่ไม่ต้องมาจับนะครับปล่อยปล่อยปล่อยเอาละเจ้าหน้าที่ที่ไหนนะขนาดนี้ขนาดนี้ตบ อ๋อจะตอบกับของอ๋อ พวกมึงมองว่ากูเฮ้ย จับหวาน ฉันฉันดูเลยถ้าฉันไม่ละก็คือจะเป็นแบบนี้แหละ แต่แต่ฉันไม่ฉันไม่เกลียดหรอกถ้าคนเมาชอบหยอกเพราะว่าคือที่ที่ไม่เกลียดไม่ใช่เพราะว่าเจ้าของเคยจะหาเพื่อน
ครับ
แต่แต่ฉันมาฉันไม่เยี่ยมแยะคือเท่านี้ดอกฉันที่เป็นเมือก นางสาว
มันก็ยิ่งกว่านี้สิ
ว้ายนี่เวลาวัดมาลุ่มเขาว่าห้าสิบนี่กูละทีละห้าปีห้าปีนี่
เออ
เพิ่งมากินตอนโควิดเข่าเนี่ยดอก แต่ว่าเวลาเล่นลิเกที่ไม่แตะเลยมันคิดไอ้ไม่ออก จริงเป็นกระสันดานแต่ก่อนมาได้ดูดมาคือกันคิดผู้ควยไอ้ไม่ออก เดี๋ยวนี้ดี ละละมา
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เราไม่มีนะครับยาเสพติดทีมงานเราก็ไม่มีนะครับ
ก็จะมีไงก็พวกมึงไม่แบ่งเนาะ
ไม่มีจริงๆไม่มีจริงๆ
เล่นดี เล่นดีแต่ตัวเองไม่มีไง
เอาก็ไม่มีจริงๆผมไปเทิร์นตามหาทั่วแล้วไม่มีใครมีเลย
โอ้ยว่าเด็ดเด้อเจ้าหน้าที่เรื่องยายาเสพตรงเสพติดนั่นเด็ดเดี๋ยวเดี๋ยวนี้พวกฉันลิเกขาวสะอาดเพราะอะไรโสดพวกฉันบริสุทธิ์เรื่องยาเสพตรงเสพติดอ่ะคือพอผมไม่ติดครับเพราะว่าผมขายครับ
ไอ้ที่หนักเลยอันเนี้ย
อ่ะพวกนอนๆเอาจะขาไหมล่ะ โอ้ยว่าพอคืนแล้วคนเฒ่าไม่กล้าแตะกล้าต้องดอกมันเป็นกันสันดาน
เจอหรือยัง
โอ้ยพี่จ๋าพี่พี่ลืมจ้ะพี่ลืมคุยกับมันซะเพลินเลยเอารางวัลมาอีกแล้ว
ใครมาแอบดู เอ้า
อ่าเห็นไหมที่ที่ละสิบยี่สิบก็ดีเวลาให้รางวัลลิเกใส่แมสด้วยนะ การใส่แมสปิดจมูกนะครับไม่ใช่เอามาปิดทางนะครับ
โอ้โหเขามาให้รางวัลอย่าไปว่าเขาอีก
เนี่ย อ่ะมึงมึงเดินไปก่อนไหม
อ่ะฮะเอาผมเหรอ
กูไม่กล้าเดิน ไม่กล้าเดินตามมึงดอกเดี๋ยว
อ่ะ
พวง
โอ้ยสองใบเลยขอบคุณมากมากครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพวงมาลัยมึงจีบินบาดตากู ขอบขอบคุณครับ อ่ะเอาว่าไงผู้ใหญ่ เมื่อกี้ผู้ช่วยนี่มาเมื่อกี้ อะไรผู้ใหญ่ โอ้โยโอโอโยพาป่าละเอาจังหน่อยเนาะนะบ่เนาะ โอ้โหได้สวยด้วยเนาะ จ้ะ จ้ะพรุ่งนี้ไม่ต้องพรุ่งนี้ดอก ก่อนจีถึงจีไอ้ผู้ใหญ่ไปนับกระตังค่าลิเกมาจ่ายก่อนเด้อขอบคุณ อย่า เด้ออย่า
โอ้ยเขาจ่ายอยู่แล้วแหละ
ว้ายกูเรื่องกระตังนี่กูยังเน้นในใครที่มันไม่ใช่ที่มาโอ้กูยังไม่จ่ายเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเลิกมันไม่ต้องมาจะจะคิดกับกูแบบนี้ รีบจ่ายถ้าถ้าจ่าแจงขี้เกียจไปทวงหรอก เพราะว่ากูเคยเลี้ยงไงกูเคล็ดกู ก็งานวัดแบบนี้แหละหาลิเกเจ็ดหมื่นก็รับหูรับตาเนาะก็รู้ว่าจะคล้องไงก็มาจ่ายก็ไปนอนกับเปล่าก็ให้ดูแลลิเกหอบกระตังไปนอนบ้านแบบนี้ ไอ้เองก็งานมากช่วงเดือนมีนาเนาะก็อยากได้รับกระตังแล้วกลับบ้านไปนอนก็จะได้ไปเล่นให้คนอื่นดูต่อมั้ยล่ะ โอ้ยแกเอ้ยนั่งคอยแล้วคอยอีกฝ่ายเวทีจิตเซ็ตยังไม่มาเลย โทรหาเสียกปิดเครื่องดิ ไอ้โจรวันนั้นก็นะจิปล้นในเขาดากเฮ้ยมันเลว โอ้ยมาถึงแกเอ้ยเกือบสี่โมงเช้า โทษได้นายก็คอยนานไม่ลุกว่ะรับตาถามแกสี่โมงเช้านาน แต่เดี๋ยวโอ๊ยพ่อใหญ่เหนื่อยว่าเหนื่อยงานมันใหญ่มันเหนื่อยว่ะคนเล็กก็ โทรศัพท์ก็แบตเมิดโทษโทษเอ้าวะนับเงินเจ็ดหมื่นนะมึงเชื่อไหม
ครับ
สี่โมงเช้า บ่ายสองกูยังไม่เสียเลยนะมึงเชื่อ
แบงค์พันเหรอ
แบ่งพันกันมันจะแบ่งยี่สิบ แม่ ตังเหรียญสิบอีกคู่น้อยนึงมึงคิดดู มาทำบุญก็มีแต่ใบยี่สิบไปจะเจียไหลหนา
เออ
อันแหละถึงเวลาจ่ายจ่ายเลย
ยอดเท่าไหร่ยอดเท่าไหร่ ยอดทำบุญร่วม
อายออายอทำบุญได้ไปน้องเด้อมันก็ช่วงโควิดเราก็เข้าใจอยู่ดอกมันก็ได้คือกันเด้ได้รวมของลิเกดาก็รวมแล้วก็ แปดพัน ห้าสิบเก้า บาท แปดพันห้าสิบเก้า บาทก็ลงศูนย์ห้าเก้า ห้าเก้าเก้าห้าแล้วก็ศูนย์แปดแปดศูนย์เด้อ
โอ้โหดักหน้าดักหลังด้วย
นั่นเด้ โอ้ยแต่จีหวังมาขายที่รวยคือจะไม่มีที่ขายก็เขาดอกซื้อเอาเถอะนั่นเด้อ่าอ่าอ่าได้แปดพันเด้อพี่น้องเด้อให้รวยทุกคนเด้
สาธุ
อ เออรู้จักยกมือไหวเดินจะยกเต็มมือไหวก็พลาดหลาย เอาเขาให้ความก็ต้องสาธุได้ไหมล่ะ มันต้องจะไปสาธิต ได้ตั้งหลายบาทเนาะโอ้ยอยาก เอาถึงไหนเลยล่ะกูลืม
เออเมียจ๋าเดี๋ยวพี่เนี่ยจะคอยดูให้นะว่าไอเด็กน้อยคนไหนเนี่ยมาแอบดูเราสองคน
นั่นน่ะสิ
นี่นะ ถ้าหากว่าพี่เห็นเนี่ยพี่จะโบ๊ะมันสักทีหนึ่ง ดีนะไม่เห็น
แม่นแล้ว
พี่ต้องคอยดูให้ฉันด้วย
มันโชคดีไป
ได้พวงมาลัยละ
อย่าให้ฉันเห็นนะ ไม่งั้นมีเรื่องแน่ นี่เมียจ๋า
เออเดี๋ยวไอ้คนอับปีน่ะเห็นน้องเมียจ๋าเมียจ๋า
จ๋า
เมียจ๋า
ก็น้องตัวเอง
จ๋า
เนี่ย
เมียจ๋าเมียจ๋า
ก็ในเรื่อง
เปล่า แต่หลังเอ้ยดูลูกกันดู จะพองั้นมันอยู่หลังโรง นับเป็ดผมอยากเป็นหมาผมอยากเป็นหมา
ก็น้องมันก็งามติดพี่เนาะ
มึง
เห็นไหมเนี่ยงามกันทั้งบ้านเนี่ยดูลูกดูเต้าสิเนี่ย
ไอ้ ไอ้ไอ้ติดพี่ไม่ใช่แล้วติดคุกมึงจะหนาว มึงไม่ใช่สุเทพด้วยจะได้ติดคืนเดียวบอกก่อน นั่นน่ะเล่นไปเล่นมาเข่าจุดจนได้นะไอ้
กว่าจะเจอ
ใครก็เคยปล่อยวันหยุด
เนี่ยพี่เนี่ยจะต้องไปทำนาเป็นเดือนๆบางทีก็สองเดือนเอาเมื่อกี้เนี่ยมีคนมันขัดแต่ตอนเนี้ยพี่ขออีกอีกสักโบ๊ะเนาะ
อืม
ไม่ไม่มีใครแล้วใช่ไหม
ขอหน้าตา
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
กอดจักโบ๊ะ
อ่าอ่าอ่า
เนี่ยขอสักปั๊บก็ได้มา
เออจักบ้า
ก็ได้
มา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 
โอ้ยฮ่าโอ้ฮิวอันเดียวต่อไปแล้วการต่อไปเราก่อนการล้วนสันเกิดเกิดได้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 เฮ้เฮ้เฮ้
โอ้ยขออีกแล้ว ฟังผิด ฮะ
ดังปึ้ง
อ๋อเมื่อกี้เสียงกองเสียงกองมันมันกลบเนาะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่
อะไร
นี่ไง ฮะ แม่ไม่ยิน แม่ได้ยินไหมครับ ไม่ได้ยินครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ทำให้ดูอีกทีเดียวเนาะ
แม่บอกว่าพอแล้วเดี๋ยวมันปัญญาอ่อน
ไปถามแม่ดิไปถามแม่ดิ
ถามว่าอะไรครับ
ถามแบบแม่ดิ
ฮะ
ถามแบบเมื่อกี้
อ่าอ่า
แม่ได้ยิน
ฮะ ได้ยินไหมแม่
ดีที่แกพูดได้ยิน ถ้าบอกว่าไม่ได้ยินกูกินลากไปฝุ่นปิ้นอยู่หรอก
ไอ้นี่เก่งแต่กับคนแก่คนเมา
แม่เขาห้ามเห็นกันนี่หากิน
อ้าวเหรอ
กูกูกูก็อยู่แต่กูแล้ว
อ้าวทำไมอ่ะ
เขาห้ามเห็นกันเหรอนี่สมมติกูบังมึงที่เล่นอะไรมึงก็ไปเล่นไปตัวสองคนก็เมียสักชั่วโมงเหลืองมึงนี่นี่เขาห้ามเห็นกันเด่นในเรื่อง
อันนี้นี่แกอะไรบังอยู่เนี่ย
กูบังกกไม้เว้ย
แหม บังกกไม้เว้ย
กูคนกูคนมาลานเว้ยกูรุ่นประสาทหินพิมาย
แหมบังกกไม้ไม่เจ็บกกลิ้นบ้างเลย
นัดเจอกันที่กกตาล มีกระท่อมนาด้วยจะมีต้นตาลสองกกนะ คนแต่ก่อนจะก็พูดและกกใหม่
นี่ถ้าคนไม่เคยจะเอามาเล่าไม่ได้เลยนะ
อาบ้านมึงมึงรู้จักองไหม
โอ่ง
เออ
ก็รู้รู้โอ่งมังกรโอ่งใหญ่อะ
เออเออเออและและขนนเหรอ
อ่ะ ขนนอะไรคือขนน อะไรแม่ขนน
ขนนก็โอ่งมังกรนั่นแหละ คนรุ่นย่าโมรุ่นเก่าๆนะเขาไม่ได้เรียกโอ่ง
เอ้าเหรอ เขาเรียกว่า
ขนน
ยักษ์กับอะไรขนน
ภาษาโคราชวรรคำเว้ยเด็กมันไม่รู้ เนี่ยแหละพวกมึงเกิดยุคมีรถเลยเนาะ พวกกูเกิดมาเลี้ยงควายทำไม
สรุปแล้วฉันไม่เห็นแกเนาะ
พวกมึงเกิดมากินดีกูอยากหาสะโทเนาะ
ฉันไม่ได้กินไอ้เบนกิน
โยนกูโยนมึงเลยนั่งข้างกันน่ะ
สรุปไม่เห็นกันบังกกไม้อยู่
เออหามเห็นกันมึงไปบอกกับเมียมึง
เอ๊ะเด็กที่ไหนเนี่ย มันมาแอบดูฉันสองคน
เจอหรือเปล่า
ยังไม่เจอเลยจ้ะ เอ้า รัตดา
โอ้ย
รัตดา รัตดา ทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่
ไอ้ดอน
มาทำอย่างนี้ได้ยังไง
รัก
ไอ้
ช่วยด้วยอย่าอย่าพี่น้องอย่า
ไอ้ดอน ไอ้ไอ้ดอนไอ้ดอนอย่าทำ
เดี๋ยวพ่อตีตายเลย
ไอ้ไอ้ดอน
แอบดูพ่อกับแม่จูจีกันได้ยังไงเป็นเด็กเป็นเล็กแท้ๆใครพามา
ไอ้ดอน ไอ้ไอ้ดอนอย่าทำลูกอย่า
ฮะ
ไอ้ไอ้ดอนไอ้ดอนอยู่ไหน
ฮะ
ไอ้ไอ้ไอ้ดอน
โอ้โอ้อ้าวเออ
ไอ้ไอ้ดอนอย่าทำลูกไอ้ไอ้ดอนโอ้ย อาย
ไออะไร ฮะ ไออะไร พูดชัดๆไออะไร ด่ากูทำไมเนี่ย
เมื่อมึงมึงมาตีกูทำไม
นี่ฉันจะตีลูกฉันแล้วแกทำอะไร
มึงมาตีกู มึงตี โอ้ ไอ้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 พ่อแม่ยุคคอมมิวนิสต์
ทำไม
ใครก็ให้ตีลูกตีเมียมันจะเคยมือ
เอาก็ลูกฉันเมียฉันฉันจะตีฉันเป็นไรล่ะ
พวก มึงสังเกตดูด้วยไอ้พวกไหนตีลูกตีเมียมันได้เมียไหนมันจะติดเมียนั่นเขาว่าคนเคยมือ
เอาเหรอ
เขาไม่ให้ตีลูกตีเมีย
เขาไม่ให้ทำใช่ไหม
เอ้านี่นี่ในเรื่องมึงจะตีลูกมึงใช่ไหมล่ะกูเป็นคนเลี้ยงกูก็ต้องปกป้องไอ้ดอนมึงจะตีหลานมาเหรอดอน
เออ ไม่นิ่งเลยไม่นิ่งเดี๋ยวก็ขอดจนได้
เมื่อมึงตีกูทำไม
ก็ฉันจะตีลูกฉันแกต้องไปปกป้องลูกฉันไม่ใช่มากอดเมียฉัน
ใคร
นี่เมียของฉัน
กูน่ะรู้ว่าลำดวนเนี่ยคือเมียพวกเอง
เฮ้ย จะเมียพวกเองยังไงล่ะ
เมียพวกเองเนี่ย
นี่แกพูดอย่างนี้ไม่ได้นี่เมียตกเมียแต่งของฉันตอนฉันไปแต่ง ก็เงินของฉัน
ไหนกูรู้มึงจะมึงจะมันเล่นไม่ได้ มันต้องมันต้องเรียกเมียพวกเองกี่ตอนกูกินเหล้าซื้อเหล้าเข้ากันกูเอาเหล้าสุกมึงยังถามน้าเป็ดไหนเหล้าพวกเองอยู่ไหนวะ
ทำไม ก็นั่นมันเหล้า
ไอ้บ้านเมียจะมาเมียมึงคนเดียวไงเหล่าเมีย
ก็นี่เมียคนนั้นเหล้าไม่คนอย่างกัน
ไหนมึงเงินมึงคนเดียว
เออ
กูขี่กูนี่
เงินตกเงินแต่งก็เงินฉันคนเดียว
มึง มึงกินเงินมึงคนเดียวไงวันแต่งกูก็ใส่ซองให้มึงห้าร้อย กูเมียกูด่าดิ
เอาไอ้นี่แหมดูมันทำดูมันทำพูดเข้าใส่ห้าร้อยจะโคมเมียกูซะแล้ว
เอ้ามึงว่าเงิน
นี่เดี๋ยว แล้ววันนั้นฉันไปงานแต่งแกฉันใส่พันหนึ่งขอสักสองทีเถอะไป
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ มึงจะมึงจะ
โอ้ อยากอยากรู้ว่าปีนเขาเป็นยังไง
ไอ้บ้าแล้วก็ปีนแค่ตีนมันมึงจะไปขึ้นยอดมันวะ นะนะหนูนะ
อะไร
เอาเอาอย่า
มีมีแรงไหม ห่วงนางเอกแม่นางเอกแม่ฉันเล่น มีมีแรงไหม
มี
เป็นห่วงเป็นห่วงเป็นห่วง มึงก็ไอ้พวงใครเขียนใหญ่กว่ากันกูอยากรู้
มันกินแล้วมันได้แค่นี้นะเป็ด
เอาอีกเอาอีกสามโลงามเลย เด้อ
เอาอีกสามโล
เพิ่มเพิ่มอีกสามโล แล้วก็ไปเพิ่มมาอย่างงี้ เนี่ยเพิ่มเพิ่มช่วงนี้เพิ่มเยอะอย่างงี้นะถ้าไปเพิ่มอย่างงี้
โอ้โห
โอ้ยทุเรศ
ดูดูจัง
ยังไปโชว์เขาอีก
ของกูไม่เท่าไรดอกมึงเห็นของสิงคโปร์มึงเองตี
นี่ออกมาขายพระเอกเขา
ใช่คนรูดฟิบสี่คนมึงคิดดู
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นก่อน
พ่อพ่อเมื่อไรเขาจะเอาข้าวผัดมาให้ผมหิว พ่อพ่อบอกกรรมการเอาข้าวผัดมาผมหิวผมหิว
ดีใจด้วยครับวันนี้กรรมการเอาข้าวต้มมาให้ครับ
อ้าวไม่ใช่ข้าวผัดซ้ำ
เด็กกลับบ้านไก่เครียดกูอีก
<laughs> ทำไมไก่เครียดล่ะ
ก็ห่อข้าวต้มไม่ได้น้อยมันห่อไก่กับข้าวผัด แม่เห็นรถขาวไปนี่ไก่กูนี่พุ่ง เรียกพ่อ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  วันไหนไม่ได้เขาก็ไอ้เหี้ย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  มันด่ามันด่ากู
ไก่หรือเมีย
ไก่ นี่ไม่เอา
นี่นี่มันเมียฉันเอางี้ดีกว่าฉันเนี่ยจะสอนลูกฉันนี่เป็นเด็กเป็นเล็กแล้วตา
ว่ายังไง
นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
เพราะเออ
พี่เป็ดหรือเปล่า
ลุงลุงพาหนูมาดู
นั่น
ฮะ
พาหลานมาดูอะไรอย่างนี้นะฮะ
ไอ้เป็ด
ฮัดฮัดฉีดกดกันหน่อย
ลุงพาหนูมานะ
ก็ลูกมึงแหละบอกว่าจะพามันดูหนังมาก็มาแล้ว
นี่แกอย่ามาโทษลูกฉันนะลูกฉันยังเป็นเด็กตัวเล็กอยู่เลย
รัตดา
นี่โอ้โหมามาพ่อโอ๋ลูก
โอ
เมื่อ้
ย
เมื่อ มึงบอกกู ที่มึงกูรู้ที่มึงบอกว่า ผมอยากเป็นหมามันก็ยัง แม้ที่โอ๊ตจะลูกอันนั้นมันน้องมันไว้อันนี้ไม่ใช่มันก็ดิงดิงดิงแล้ว เดี๋ยวมันมีเมียเด็กต้องมันกดไถ แม่ไม่ต้องตีให้กูดอกที่เขาเนื้อกู
จริงๆก็ไม่ได้มีนิสัยแบบนี้นะครับพอดีมีหัวหน้าเป็นตัวอย่างนะครับ
ครับ อ่ะไม่ใช่นิสัยปักครับมันเป็นโดยสันดานมัน
หยอกน้อง นี่แม่จ๋า
จ้ะพี่
ตอนนี้เนี่ยพี่ต้องไปทำงาน ไปทำไร่ทำนาไปทีก็เดือนสองเดือนแต่ว่าตอนนี้พี่ได้ข่าวว่าทางการเนี่ยกรมที่ดินเขาจะมาแจกที่ให้กับประชาชนจ้ะ
เหรอจ๊ะพี่
พี่อยากจะให้เมีย ไปรับที่ดินไปฟังเขาพูดสักหน่อยเผื่อเขาจะแจกที่ดินที่นาให้กับเราเพิ่ม
เอาแล้วที่ทำการอยู่ตรงไหนแล้วฉันไม่รู้จักหรอกจ้ะ
เขาเขา เอาก็บ้านกำนันนะวะไม่รู้จะบ้านกำนันนี้
นี่เจ้าเป็ดเนี่ยรู้จักบ้านกำนัน
เขาเขามาออกโฉนด
อยู่ตรงไหนแล้วบ้านกำนันน่ะ
ว่าอยู่ก็งามไม่แล้ววะเว้ย ไปมึงก็บ้านกำนันเดี๋ยวกูพาไปกูเนี่ยสนิทกับกำนัน
เอางี้เจ้าเป็ดเนี่ย พาเมียฉันไป ฉันฝากเมียด้วยนะเพื่อนนะ
อืมไปลำดวนไปกับพี่
ฝากเมียมึงอย่าทำอะไรเมียกูนะ
กูไม่โอ้ยกูใหญ่แล้ว
รัตดาอยู่บ้านนะดูแลตัวเองดีๆเดี๋ยวแม่กลับมาหา
จ้ะ จ้ะแม่
แม่ดูแม่ดูลูก เด็กก็เด็กน้อยเองก็ไม่ค่อยเท่าเลย
สั่งเมียรักฝากไว้กับเพื่อน ก่อนจะลงเรื่องสู่ไร ยังรักยังห่วง ห่วงไม่หาย สมองวุ่นวายไว้วัน วันละกลับ อย่าให้กันเก้อร้องบอกไอ้เกลอเพื่อนกัน
เจ้าดอนไปทำไร่ทำนาส่วนลำดวนไปกับเจ้าเป็ดเพื่อไปออกโฉนดที่ดินแล้วจะขอพักทางนี้เอาไว้ก่อน